เปิดกันเบิด ปลาเราเขาหนีไปลี่เรากันเลยบ่
คนบ่ไหลพี่น้องปลาที่ไหลคนบ่ไหลกับปลาก็บ่บ่แตกเลย
ติโตไปตายแล้วกัน บ่เฮ็ดติโตแล้วอ่ะ นั่งเทิงบ่ได้เออ กลัวในการคนรถรถนี้จริงก็จะว่า เพราะมาบ่แม่นอยู่ในเฮือนเจ้าแต่บ่ในเฮือนเป็ดแต่ว่า
อ่าเพิ่นเว้านะ
ในเฮือนก็ไปแล้วว่ายังวะ
เสื้อก็เสื้อเหลือง
สู้กันอยู่เนาะ
ลูกก็นุ่งเสื้อเหลือง
ก็ว่าคือในใจว่าพอดีเช้าเมา
เหลืองเชียงครึ่งเลยแม่นเพิ่นน่ะยังนุ่งเสื้อเหลืองอยู่
กินกลางคืนก็หมดคืน
ใช่
เมื่อก็สิบเอ็ด สิบสองโมงแล้วเนาะ
แม่แม่ไอ้เหี้ยวเออแม่
เมาค้าง
มาไม่เชี่ยวเล่านะ
เช้าอีก
เขากินมาเมื่อนะ
เมื่อไรก็บ่ได้กินเลย
เอามาลองไป
เออ ไปสิคือมึงฮะ
เอามาเก่งงวงจะขึ้นดู
นั่นแหละ บ่มีบ่อนไข่นี่ค่อยเบิ่งบุผาบ่มาแล้วแล้ว
โอ้แม่บุญโลกคุณต้องบุญโลกคุณ ฮ่าไม่ขายแล้วเดี๋ยวนี้มันขายแล้ว
ไอ้วันเจ้าถือเงินมาที่ เราไอ้ส่ง
บ่ถือมา อ่า เหมือนว่าถึงขั้นเครียดอยู่ว่าบ่
ว่าอย่าเครียด
เอ๊ะ ยอกเงินนำข้าง
ยอกติ
บ่ถือมามากระเจรถที่ไปจำเล่านี่
เอ๊ะเอาเลยบ่เป็นยางไป
เมื่อไหมเชี่ยวเมื่อไหม เมื่อพักหอมมาน่ะ
เอาเลิกมาทันเจ้
ไอ้เนี่ยอ้อมไอ้
ให้บังนำชา
ห้องกระเจ้าห้องพี่น้อง
สองตู้แล้ว
นี่เฮ้ยใจเย็นเด้อ ปะเขายังเผาได้ตัว
เห็นแล้ว
โอ้ได้เมื่อนี้ตัว
กระดุงตึกกระดุงตึกกระดุง
มัดไว้นี่กันดูกันแล้วนี่กัน
ลืมโทรหาให้บ้านเช้าวานนี่
นี่ไม่ในบ้านเขาเออนี่ดินี่ ไปแห่เหี่ยวนะ
ป่าคอย
อยู่น้ำเริ่มหีกว่า
เขาบ่ได้ได้ เราก็จะยืนตึกกระดุมนี่
ข้าหอยมันนี่
อ้าว ระวังเด้อ เด้อนอนอีกเล็กนั่นบูเรียพวกลงน้ำหมดละ
บ่เข้าบ่บู ยันหลายอยู่ป่าปีนี้นะ บ่เนาะ
เอารถจอดมายืนอยู่กลางน้ำ
เออพี่น้องเออ
นั่นก็ห้าคนนั่นแหละ
ผ้าหนองทมปลาน้อยหลายหลาย โอ้เนี่ยตัวนี้มันปลาอย่างนี้ ฮะ โอ้ตัวหัน บักเป่าสิบายละหันเอาไปเป่า
ไปเรียน
บอกดีบอกซับซับให้ไอ้มันไปซุกเออหมายมา
ลูก เปียงออกมา
ยันแบบว่าเขาปั่นเดียวน้อง
ถ้ากับเมียลูก แถวบุเมืองทุกคน
กล้วยมาเบิ่งกองมากล้วย
ไอ้เจ้าครับมา
จะเป็นร้องเพลงเงี้ยเลย
เอาไว้เถอะวะก็ไฟให้ละ
โอ้ย
ตัวเอาเงินมานะยาวไปซื้อเหล้าล่ะ
ผมเอามาปะ
มาพ่อจะให้
โอ้ยย่าไปที่นี่รถนะเสียนะ
บ่
บอกเขารถ
คานเขาไปถามเขากันน้อยเขาบ่อยากถามได้
เฮือนถามละ
เออกระเทินถามได้
ข้าวน้อยสิหลาย
กินสะได้เนื้อกะทิน้อยหอน
ก็ดีตัวสีทองโคตรงามก็ได้
คนบ่หลายพี่น้องปีนี้บ่หลาย
สู่ห้องดังแล้วมันสิรุดได้
กะทิอันสี่ห้องนั่น
เมื่อคุณมาหา
ตัวอยากลง อ่า มานั่งกินมือกองไปนะ
กะทิไปเก่งอยู่อันะเขาสู้เขาจะกินคนโอ้สวบเป็ด
กินไปกินมาว
มันบอกกินเนาะก็ดีเนาะเอาตัวสีทอง
เอาขึ้นอีกเด้มันตั้มแล้วก็เอาขึ้นอีกก็ได้นะขึ้นอีกก็ได้มันตั้มเพราะ
อย่ามัน
โอ้อาย
มันตั้มมัน
เจ็บไหม หัวค่อยมาเอาได้มาอ้าวจริงเลย
เนี่ยทุบมาด้วย
โอ้ลายกูจะหักเอาคืนดิ มาแล้วเลย
มันจะไปไหมเฮ้ย ไปมันกระโดดไหมนะ
เป็นอ้าวแล้วล่ะป้า
ตามมาตามมาก็หมดเรื่อง กินไปกินมาวะ ห้าโมงแล้วเจอผัวค่อยมาเอาแล้วนี่เพราะว่า เอาเมื่อไรล่ะเลย
โง่ดอกมา
เจ้าเจ้าพิษเดียวแล้วว่ะ
ข้าง แม่ประคอง
เอ๊ะพี่ฮะเนี่ยกำลังเอาลงไป เดี๋ยวเขาลุยชักไปอะไรมาแล้ว เดี๋ยวบันนี้ให้ เดี๋ยวเขาไปนั่งบังเรื่องบ่ได้ เออบังเรื่องออกไปแล้วเขาเอา
เรื่องอะไรบ้างได้
เลย
ได้
บักสีว่างคือบ่เห็นมาวะ
กันพวกไปเว้ากัน คอยกับนี่เราบอกเอาได้เจ้าน่ะ
ได้
โอ้ มีพวกย่าแล้วว่ะ
ตาเดียว บัว
คนกันมีพวกเอาให้เจ้าดอกกู โอ้สุดอาปากสุด.